เจ้าทุงทุง <laughs> มีผมมีหนวดอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหโอ้โหจิ้มสองทีนี่เฮ้ยสุดยอดออกมาแต่เจ้าตาลาเลโลตาลาล่าปราบซอมบี้เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม We are Brainrot สงครามเจ้าทุงทุงทุงซาฮูรากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่การต่อสู้ของเราก็ได้ดำเนินมาถึงยุคอวกาศเราจะได้เห็นเจ้าทุงทุงทุงใช้ดาบเลเซอร์เปลี่ยนมาเป็นเจไดนะครับผมสู้อย่างโหดกันเลยทีเดียวซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการต่อสู้ให้ผ่านยุคนี้เพื่อเดินทางไปยังไทม์ไลน์ใหม่เริ่มมานะครับผมจะบอกว่าเราจะต้องเปิดการ์ดพวกนี้เพื่อเพิ่มพลังกันก่อนไม่งั้นนี่สู้ไม่ไหวครับผมเปิดไปเลย10ใบจัดไปเพื่อนเฮ้ยโอ้โหมีของระดับแบบหายากมาหนึ่งส่วนพวกการ์ดเดิมๆนี่ เพิ่มพลังโจมตีอีก 10% แล้วก็กระลอกบวกเลือดครับผมแล้วก็อันนี้อุ้ยเลือดบวกอีก20แม่เจ้ากุ้งสุดยอดไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะต้องเก็บรวบรวมสมองเยอะๆวิธีการเอาชนะก็คือนี่ปล่อยเจ้าทุงทุงออกมาเยอะๆแล้วก็รีบทำลายฐานตั้งแต่เริ่มต้น มาเจ้าเจไดทุงทุง จัดไป ถล่มฐานศัตรู ว้าวเลือดอย่างอึด ตอนนี้ทั้งอึดแล้วก็แม่พลังโจมตีมหาศาลเลือดเหลือแค่ 16,000 14,000 ว้าวชนะ จนได้ อุ้ยอยู่มาอย่างนานแม่ชนะสักทีงั้นคราวนี้ ในที่สุดเรากำลังจะเดินทางไปที่ไทม์ไลน์ที่2ออกเดินทางสู่ไทม์ไลน์ที่2เลยจ้า เฮ้ย time machine การพัฒนาเครื่องมือหินที่ซับซ้อนและศิลปะเจ้าทุงทุง <laughs> เฮ้ยใช้หอกแล้วแบบมีผมมีหนวดอะไรก็ไม่รู้แล้วเจ้าเบอร์เบอร์ปาตาปิมนี่ มีกางเกงใส่แล้วก็ใช้ก้อนหินแล้วก็มีเจ้าทุงทุงทุงขี่ตาลาเลโลตาลาล่าโอ้ดูสิบ้านก็เริ่มเป็นแบบว่ายุคโบราณก็จริงแต่มีการมุงหลังคาด้วยฟางอะไรแบบนี้นะครับผมลุยมาเจ้าทุงทุงโอ้โหยุคล่าสัตว์ <laughs> เฮ้ยโอ้โหออกมาหน้าอย่างเดือดไปเลยเพื่อนเจ้าทุงทุงของเรา มาอัพพลังมาเยอะโอ้โหโอ้โหจิ้มสองทีนี่เฮ้ยสุดยอดตัวหนึ่งก็สามารถปราบได้ถึง2ตัว คุ้มค่าครับผมเฮ้ยมันออกมา2เราก็ต้องรีบจิ้มมันหน่อยอุ้ยมันมาแล้วเบอร์เบอร์ปาตาปิม ไม่มีโหมดซอมบี้ลัดเอ้ยลองท้าทายกันดูหน่อยได้เพชรกันด้วยนะเนี่ยนี่โอ้ยทุงทุงทุงต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ติดเชื้อมาแล้วซอมบี้ทุงทุงทุงซาฮูรา ปล่อยเจ้าฉลามมาไปก่อนแล้วก็เจ้าเบอร์เบอร์ปาตาปิม แม่ช่วยหน่อยเพื่อน นี่จิ้มจิ้ม พวกซอมบี้โอ้ยมาไม่ถึงตัวหรอกนะ โอ้โหตาลาเลโลตาลาล่าของเรานี่อย่างอึด เจ้าฉลามเฮ้ยผิวหนังอย่างหนาเรียบร้อยได้50เก็บเพชรไปเรื่อยๆครับผมโอ้โห ตอนนี้นี่เอ้ยเกิดอาการ <laughs> แม่สมองติดลบ แล้วเราก็เรียกออกมาได้เป็นกลุ่มเกมมันค้างเมื่อกี้โอ้ยตอนนี้เจ้าซาฮัวยุคโบราณแทงเข้าไปบ้านแตกหรือเปล่าอุ้ยตายหมด เบอร์ปตปิมเพียบอุ้ยออกมาเป็นบอดี้การ์ดแล้วสมองติดลบไม่สามารถเรียกอะไรได้เอือ นี่เรียกเจ้าเบอร์ปตปิมวิชื่อเป็นสโตนสโตนปตปิมแล้วก็เจ้าตาลาเลโลสเปียราล่า ชื่อใหม่ <laughs> ลุยดูสิใช้5สมองกับ7สมองมาเจ้าสโตนสโตนปตปิม อุ้ยคว้าง2ที เฮ้ยแบบนี้ก็อุ้ยใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องมีหลายตัวหน่อยไม่งั้นโดนเสียบตายเฮ้ยอุ้ยโอ้โห มาสนับสนุนแนวหลังจึ๊กจึ๊กเฮ้ยจึ๊กจึ๊กเกือบโดนโอ้ยปากันเองนี่โคตรโหดอุ้ยออกมาแล้วเพื่อน แน่เจ้าตาลาเลโลสเปียลาล่าโอ้โดนเสียบ เฮ้ยจัดการมันสู้ได้หรือเปล่า ว้ายไม่ไหวเพื่อนน่าจะตายเอ้ยเรียบร้อยไปเลยเพื่อนตาลาเลโลตาลาล่าหลายตัว จะพอแบบว่า แม่ถล่มกองทัพนี้ได้หรือไม่โจเข้าไปเสียบเลยเพื่อนจึ๊กจึ๊กวิเสียบแรง เพิ่ม damage มานี่ไม่ผิดหวังวิตอนนี้ป้อมของศัตรูนี่อาจจะแตกได้เลยนะบ้านยุคโบราณของมันยังไม่ได้แข็งแกร่งเฮ้ยตอนนี้เหมือนเรากำลังจะโดน ใจเย็นใจเย็นหุย มันออกมาเพียบมันไม่ยอมแพ้ <laughs> ไม่กองทัพ อุ้ยแล้วข้างหลังมาอีกเพียบไม่น่าไหว ไม่ วิวัฒนาการข้ามยุคสมัยต้องใช้ 2,000 เดี๋ยวพี่ขอทำการเก็บเงินแป๊บหนึ่งนะทุกคนได้เวลาข้ามไปยังยุคที่2แม่ช่างหม้อและชาวไร่ไปเลยเพื่อนมายุคที่2แม่จะเปลี่ยนอาวุธยังไงเอ่ยมีการพัฒนาเครื่อง การเกษตรที่ทันสมัยมากขึ้นมีการสร้างที่อยู่อาศัยแบบถาวรทุงทุงทุงขุดแร่ครับผมบาเลริน่าคาปูชิน่าแบบว่าการเกษตรลีลีลีลอลีล่านี่เริ่มจะเป็นตัวบ้านนะผมไป เลยเจ้าขุดแร่ ทุงทุงโอ้โหกับ <laughs> แม่อีเตอร์อะโจเข้าหน้าไปซะอะจึกจึก โหดเกินนี่ขุดหน้ามัน แล้วก็ขุดบ้านมันให้ย่อยยับจะสามารถทำลายบ้านได้หรือไม่ ดูจากทรงก็ไม่น่าจะอึดขนาดนั้นตอนนี้โอ้โห อาจจะต้องเล่นอีกตาหนึ่ง โดนลุม โอ้ยเจอกองทัพนี้ไม่น่ารอดบ้านแตก และเราก็เก็บเงินจนสามารถเรียกตัวนี้กันได้แล้วนะออกมาเลยจ้าคาปูชิน่าสเปียริน่าขอดูความสามารถของเธอหน่อย สมอง8อย่างนั้นเหรอนี่คาปูชิน่านี่ใช้หอก เฮ้ยไม่ใช่สิอุปกรณ์การเกษตรพุ่งเสียบปะผมและแรงด้วยนะ โอ้ทีเดียวรู้เรื่อง โอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บสมองแม่รอให้ศัตรูออกมาเยอะๆแล้วเราค่อย กำจัดในทีเดียว นี่จึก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 โอ้ยตายครับผมนี่ออกไปเลยจ้า3ตัว เฮ้ยต้องมาเจอกับเจ้าเบอร์เบอร์ปาตาปิมด้านหลัง ไหวไหมเพื่อนเฮ้ยโอ้ยเอาเจ้าทุงทุงทุง นี่ออกมาเป็นตัวแทง โอ้ใช้ได้อยู่ นี่แล้วก็ปาเข้าไปอุ้ย ออกมาอีกเพียบ <laughs> ไหวหรือเปล่าเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหไม่ไหว มันเยอะเกิน คราวนี้เจ้าทุงทุงของเราพร้อมจะไปขุดแม่บ้านของฝ่ายศัตรูดูบ้านตอนนี้สิเอ้ยแป๊บเดียวจะแตกยับ เรียบร้อย ผ่านเข้าสู่ยุคที่2ของเราก็เป็นเหมืองของศัตรูก็เป็นถ้ำลองลุยกันดูสิเลือด 1,500 ครับผมคราวนี้ออกมาแล้วเจ้าขุดเหมืองนี่งั้นเราก็เอาเจ้านี่มาปาแบบว่าเสียบมัน โจะเฮ้ยจึ๊ก2ที แบบนี้คุ้มอยู่ เฮ้ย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 เริ่มออกมาแบบ เยอะเฮ้ยจะปาทันไม่เอ่ยทันอยู่เพื่อนจึ๊กเฮ้ยจึ๊กจึ๊กเฮ้ยจึ๊กโอ้ยโดนโอ้ย เฮ้ยตัวนี้ตาแดงมาเชียว บาเลริน่าโอ้ย เฮ้ยเจ้านี่ลีลีลาลีลีลาลีล่าแบบบ้าน โดนไม่ไหว บ้านแตกได้เวลาในการปลดล็อกเจ้าลีลีลีลาลีล่าอุ้ยเป็นเจ้าเฮาลีล่า12แต้มครับผมสมองเจ้าเฮาลีล่า ออกมาเลยเพื่อน เจ้าช้างบ้านนะผม <laughs> ก่อสร้างเป็นบ้านเรียบร้อยจะแข็งแกร่งขนาดไหนเอ่ย ก็เลือดเยอะอยู่นะ อุ้ยแล้วพลังโจมตีแป๊บเดียวถ้ำเกือบแตก <laughs> แป๊บเดียวเลือดเหลือ900อุ้ยตายไปหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น ยังมีเวลาให้ ทำลายบ้านอยู่เฮ้ยถ้าช้ากว่านี้นี่มันอาจจะเรียก แม่เจ้าช้างออกมาแบบจำนวนมากแล้วเราก็อาจจะพ่ายแพ้ นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บ อุ้ยเจ้าช้าง <laughs> มาเป็นร้อยเป็นล้าน เฮ้ยลีลีลาลีลีลาลีล่าของเราไม่ไหว โดนล้อมแล้วเพื่อน ว้าว เอาอะไรมาสู้ ไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยเลือดนี่ไม่พอ ไม่ งั้นตอนนี้เราก็วิวัฒนาการไปยังอาณาจักร อะไรเนี่ยเครื่องทองอย่างนั้นเหรอน่าจะมีอาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นข้ามยุคข้ามสมัย ไปเลยเพื่อนจากช่างหม้อและชาวไร่สู่อาณาจักรเครื่องทองโอ้โหนี่มันยุคอียิปต์นี่หว่ามีเจ้าคาปูอะไรเนี่ย <laughs> นักรบอียิปต์แล้วก็มีเหมือนเป็นลิงที่ผสมสับปะรดแล้วก็เจ้าฟรีโก้คาเมโลแบบพีระมิดโอ้ยดูสิแม่เป็นแบบว่าโบราณโบราณแบบนี้ลุยดูสิ ใช้สมองเจ็ดโหดหรือเปล่าเจ้าคาปูชิโน่ฟาโลจึกเข้าไป มาจึกโอ้โหดาบโค้งๆแบบอียิปต์จิ้ม นี่ขี้แตก ไส้แตกหมด แทงเราไม่เข้า เฮ้ยเลือดลดอยู่ จะประมาทพวกนี้ไม่ได้ มาจิ้ม อุ้ยเจ้านี่ต้องสองทีดูสิทิมบ้านครั้งละเท่าไหร่เอ่ย อุ้ยไม่รู้หรอกเพื่อนแต่ศัตรูออกมาโคตรเยอะ จะตายแล้วจ้า ออกมาไม่หยุด เลือดตอนนี้โอ้ยเลือดหมด โอ้โหฉลามเพียบ นี่พอจะปราบมันได้หมดหรือเปล่าเอ่ย มันเยอะเกินออกมาขนาดนี้สงสัยต้องยอมแพ้กันไปก่อน <laughs> ไม่ อุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนโดนลุมเข้ามาถึงฐาน ครั้งนี้แกไม่รอดแน่นอนแม่เจ้าทุงทุง อุ้ยยุคโบราณ อะไรอะไรเจ้าเบอร์เบอร์ปะตะปิม เจอพลังสามตัวนิดหน่อย อุ้ยอุ้ยบ้านแตก <laughs> เตรียมใจได้เลยเพื่อน แป๊บเดียวก็ถล่ม มาเสียบเสียบเสียบเรียบร้อยเอาเป็นว่าสำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะเจ้าทุงทุงของเราก็เดินทางมาอีกไทม์ไลน์หนึ่งเจออารยธรรมใหม่ๆแปลกๆมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับในคราวหน้าเดี๋ยวเราจะต้องรีบมาผ่านกันให้ได้แล้วมาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะได้ต่อสู้กับตัวอะไรกันบ้างนะครับผมน่าตื่นเต้นใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ